สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็น คลิปแนะนำการสร้างตัว ช่องเตือนนะครับ หรือว่าช่อง alert นะครับ ซึ่ง เราสามารถที่จะเอาไป ทำเป็นกล่องข้อความในการแจ้งเตือนให้กับผู้ใช้บน แอปบนโมบายของเราได้นะครับ ทีนี้ เราจะลอง สร้าง สัก สองสาม ปุ่มนะครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราสร้างตัวกรอกข้อมูลเข้าไปอันหนึ่งนะครับ ชื่อว่า entry แล้วก็ ตั้งชื่อให้กับช่องกรอกข้อมูลนะครับว่า ที เอ็กซ์ ที หนึ่ง แล้วก็มีการ ใส่ข้อความเป็นลายน้ำด้านหลังนะครับ เป็น ข้อความที่นี่ โอเค จากนั้น <clears throat> เราจะสร้าง ปุ่มกดอันแรกนะครับ ปุ่มกดอันแรก ผมขอตั้งชื่อให้กับมันว่า บี ที เอ็น หนึ่ง นะครับ แล้วก็มีข้อความภายในนะครับ ว่า ปุ่ม ทักทาย และที่สำคัญนะครับ ก็มีเหตุการณ์ของปุ่มก็คือเหตุการณ์คลิก นะครับ ผมจะให้มันสร้างเป็นเหตุการณ์ ให้ Visual ช่วยสร้างเป็นเหตุการณ์ของมันเองเลยนะครับ เป็น บี ที เอ็น หนึ่ง คลิกแบบนี้ นะครับ ปุ่มที่สอง ก็คือ บี ที เอ็น สอง ปุ่มที่สองนั้นเป็นปุ่มแบบ บันทึก นะครับ แล้วก็ เหตุการณ์ที่ เหตุการณ์ที่ใช้ก็คือ นะครับ ก็ยังคงให้ Visual ช่วยสร้างนะครับ ให้มันไปสร้างเป็นเหตุการณ์ใหม่ก็คือ บี ที เอ็น สอง นะครับ แล้วก็คลิก แล้วก็ปุ่มที่สามนะครับ ตั้งชื่อให้มัน ตั้งชื่อว่า บี ที เอ็น สาม ใส่ข้อความว่าลงไปว่าส่งต่อ เหตุการณ์ <coughs> คลิกก็คือ เอาละให้มันสร้างอีกเช่นกันนะครับ ก็เป็น บี ที เอ็น สาม คลิก แล้วก็ปิดแท็ก โอเคนะ นี่คือส่วนหน้าจอแสดงผลนะครับ แล้วถัดไปเนี่ยเราจะไปเปิดไฟล์ภาษา C Sharp ของ main page นะครับ .xaml .cs ขึ้นมา เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่ามันมีมันมี method ที่รองรับหรือประสานงานประสานการทำงานกับปุ่มทั้งสามอันละ ปุ่มแรก <coughs> ปุ่มแรก เเราจะใช้ปุ่มที่ชื่อว่า alert นะครับ เราจะใช้ปุ่มแบบ alert ธรรมดา DisplayAlert แต่ก่อนจะใช้งานเนี่ย มันจะต้องเป็นลักษณะปุ่มแบบทำงานแบบ async นะครับ จากนั้นผมจะใส่ keyword async เข้าไปข้างหน้านะครับ ข้างหน้าปุ่มแรก จริงๆต้องใส่หมดนะครับ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละปุ่มกันแล้วกัน และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ คือ await ก็คือรองรับการทำงานตรงนี้ async กับ await นะครับ และเรียกคำสั่ง DisplayAlert นะครับ วงเล็บเปิดปิด ภายใน DisplayAlert เนี่ยมันก็จะมีพารามิเตอร์ใส่ลงไปได้ สาม ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ string title ก็คือเป็นข้อความที่จะปรากฏอยู่ด้านบนอะไรแบบนี้เป็นเป็นชื่อของของกล่อง alert นะครับ สมมติว่าสมมุติว่าสมมติว่าว่าพิมพ์ใส่ข้อความว่าสวัสดีก็แล้วกันนะครับ ตามด้วย parameter ตัวที่สองนะครับ เป็น message string message ตัวนี้เป็นข้อความนะครับว่าอยากจะให้มันแสดงข้อความอะไรออกไปครับแน่นอนนะครับ ถ้ามันเป็น alert box ก็อาจจะแจ้งเตือนอะไรบางอย่างนะครับ แจ้งข้อมูลข่าวสารอะไรก็ได้นะครับ ก็เราก็สามารถใส่ Data ลงไปได้ หรือว่าเราจะใส่ข้อความลงไปก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่ให้ดูทีหลังแล้วกันนะครับ แล้วก็ parameter สามจะเป็นเป็น string cancel ก็คือเป็นข้อความที่ใช้เพื่อยกเลิกการแสดงผลนะครับ ผมจะใส่เป็นภาษาไทยลงไปนะครับว่าปิดนะครับ แล้วก็จบประโยคแบบนี้ จากนั้นลองรันนะครับ ทดสอบกับปุ่มแรกก่อน โอเค ปุ่มแรก นะผมลอง เสมือนว่าแตะที่ปุ่มในสมาร์ทโฟนนะครับ ก็จะแสดงข้อความออกมานะครับว่าสวัสดีเนี่ยก็คือตรงตำแหน่งขอบด้านบน นะนี่คือกล่องข้อความตรงนี้ก็จะเป็น ข้อมูลที่อยู่ตรงตรง message นะตรงตรง เนื้อหาที่ต้องการจะแสดงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตรงปุ่ม cancel ก็จะแสดงเป็นข้อความว่าปิดนะครับ ผมลองแตะก็ เสมือนว่าแตะนะฮะคลิกก็มันก็จะทำการปิดตรงนี้ไป นะครับ ทีนี้ถ้าอยากจะ อยากจะพ่วง นะครับ สมมติ พ่วงด้วย พ่วงด้วย entry นะครับ entry ก็คือ อะไรนะ ที หนึ่ง ป่ะ อ่า ที เอส ที หนึ่ง นะครับ อ่าพ่วงได้ด้วย นะครับ รอบนี้จะให้มันแสดงข้อความว่า hello แล้วก็ตามด้วยข้อความที่ใส่ลงไปนะครับ สมมติผมใส่ นะครับผมใส่เป็น ชื่อผมเองนะครับ แล้วแต่ผมต้องทายก็จะ เป็น อะไรฮะ hello ขวัญนะครับคือมันก็ทำการเชื่อมข้อความที่ผมใส่ลงไปใน entry นะครับลงไปใน text box อะไรแบบนี้นะครับก็แสดงเป็นประโยคเดียวกันออกมานะครับนี่ก็เป็นแบบ display alert แบบธรรมดานะครับ สำหรับปุ่มที่สองนะครับเป็นปุ่ม บันทึกนะครับใส่ text ลงไปว่าบันทึก ดังนั้นเนี่ย เหตุการณ์ private void btn สองคลิกเนี่ยก็จะต้องทำงานละ ก่อนอื่นนะครับผมใส่ async เข้าไปข้างหน้านะครับ ข้างในแน่นอนเราต้องใส่ await แล้วล่ะ <coughs> ปุ่มที่สองนี้นะเป็นปกติเนี่ยถ้าเป็นปุ่มที่ ใช้เพื่อสอบถามความต้องการของของ user เนี่ยอาจจะ user อาจจะตอบมา หนึ่งในสองอย่างคือ yes กับ no ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นผมจะ สร้างตัวแปรขึ้นมาเป็นแบบ boolean นะครับ boolean ตัวนี้มีค่าเท่ากับ นะครับ await นะแล้วก็ เรียกคำสั่งเดิมครับ DisplayAlert นะครับแต่สังเกตนะครับว่าตัว คำสั่งนี้มันจะมี ตัวเลือกที่สองนะครับ ซึ่งสามารถใส่ รายละเอียดลงไปได้ เช่นนะครับ พารามิเตอร์ตัวแรกนะครับ ก็จะใส่ข้อความลงไปนะครับว่า บันทึกข้อบันทึกข้อมูลหรือไม่ นะครับ ทีนี้พารามิเตอร์ตัวที่สอง <coughs> ก็คือข้อความนะครับ หากต้องการบันทึก กดปุ่ม ใช่ ตัวนี้จะเป็นข้อความที่อยู่ตรง ตรง body ของกล่องข้อความนะครับของ alert แล้วก็ parameter ตัวที่สามก็จะเป็น string accept ก็คือ เป็นข้อความที่ใช้แสดงเมื่อ เมื่อตอบตกลงอะไรแบบนี้ accept แปลว่าการยอมรับการตกลงนะครับ ตอนนี้ผมจะใส่เป็นภาษาไทยนะครับ เราจะใช้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ แล้วก็ string ตัวสุดท้ายก็จะเป็น string cancel ก็คือเป็น เอ่อเป็นข้อความที่แสดงแทนปุ่ม แสดงแทนปุ่ม ปฏิเสธนะครับ ลืมไปว่าผมประกาศตัวแปร x แบบ boolean นะครับ ฉะนั้นผมเปลี่ยนจากใช่เป็น yes ละกัน แล้วก็ เปลี่ยน cancel เป็น no นะ ขออภัยนะครับ จากนั้น จากนั้นก็ทำการ แสดงข้อมูล นะครับ ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่ผู้ใช้ได้เลือกตอบหรือเราได้เลือกตอบไปในกล่องข้อความนี้เป็นอะไร นะครับ ก็ เราจะใช้ DisplayAlert อันที่สอง ก็ได้นะครับ ก็ได้ ก็จะมีการเด้ง alert ขึ้นมาสองรอบอะไรเงี้ย แต่ อีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นการใช้ คำสั่งพื้นฐานนะครับ ก็คือ console dot writeLine นะถ้าถ้าจำได้ในบทเรียนภาษา C Sharp นะครับ console dot writeLine ตัวนี้มันจะแสดงสถานะอยู่ในหน้าต่างของ Visual Studio นะครับ โอเค console dot writeLine save บวก x นะครับ ก็ save ไหมอะไรเงี้ย อ่ะลองมาดูนะครับ โอเค พอแตะที่ปุ่มบันทึก เห็นไหมฮะ มันก็จะมี DisplayAlert ขึ้นมาเตือนนะครับ ว่าบันทึกข้อมูลหรือไม่ นะครับ ตรงตรง title มันก็จะขึ้นอย่างเงี้ย ตัวเนื้อหาข้อความก็จะ แสดงข้อความอย่างเงี้ยว่าหากต้องการบันทึกกดปุ่มใช่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเลือกใช่นะครับ เลือก yes นะฮะ ก็ ลองแตะที่ปุ่มนี้นะครับ คือบนหน้าแอปเนี่ยมันไม่แสดงอะไรนะครับ แต่ว่าให้คุณมาดูใน Visual Studio เนี่ย เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ แม้ในหน้าต่าง Output นะครับ ซูมหน่อย นะครับเห็นไหมครับ ที่หน้าต่าง Output ของโปรแกรมนะครับ Visual Studio เนี่ยมันก็ ช่วยช่วยเราเหมือนกันนะ ช่วยในการ ดูสถานะได้นะครับ ว่าผู้ใช้ได้แตะปุ่มไหนไปนะฮะ save colon true ก็คือเป็นจริง นะครับ ทีนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้ปิดนะครับ ยังไม่ได้ปิดอ่ะทีนี้ลองเลือก no นะครับ เลือกที่ปุ่มบันทึกนะครับ แล้วเลือกที่ปุ่ม no นะครับ เห็นไหมมันก็จะ แสดง สถานะออกไป ว่า ผู้ใช้ได้ทำการอะไรฮะ แตะปุ่ม no นะฮะก็คือไม่บันทึก มันก็จะจะส่งค่ามาเป็น false นะครับ นะครับ นะฮะนี่ก็คือ ลักษณะการทำงานของ ปุ่ม ที่สองนะครับ ถัดมาปุ่มที่สามนะครับ ปุ่มที่สามนี้จะทำหน้าที่แชร์หรือส่งต่อ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะวาง keyword async เอาไว้นะครับ จากนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปเรียก display ตัวที่สองนะครับที่จะใช้ในในตัวอย่างนี้ก็คือ display action sheet เนี่ยตัว display action sheet มันสามารถที่จะส่งค่าข้อความหรือว่าส่งค่าที่ผู้ใช้กดเลือกในปุ่มแต่ละปุ่มได้นะครับ ฉะนั้นรอบนี้ผมจะสร้างตัวแปรแบบ string นะครับชื่อว่า x นะครับ มารับค่าข้อมูลจากการที่ผู้ใช้เลือกนะว่าจะแชร์ไปยังช่องทางใด สมมติแชร์ไปที่ Facebook อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าคุณก็ต้องไปเขียนโค้ดต่ออีกทีนึงนะครับว่าไปเชื่อมต่อกับ Facebook เอ พี ไอ ยังไงอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเอา โอเค string x เท่ากับ await นะครับ แล้วก็ display action sheet วงเล็บเปิดปิดนะครับ ขอบด้านบนก็กำหนดลงไปเลยนะครับ ผมใส่ข้อความว่าแชร์นะครับ ตรงๆเลย ปุ่มยกเลิกนะครับปุ่มปิดนะฮะผมใส่ข้อความว่าว่าว่าปิดนะครับ ส่วน destruction นะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ใส่เป็น no ไว้ก่อน และตัวเลือกตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นจะเป็นรายการของปุ่มต่างๆนะครับ เช่น Facebook Twitter อะไรอะ ไอ จี เหรอ Facebook ผมใส่อย่างเงี้ยนะเป็น double quote แล้วก็ เอฟ บี นะครับ Twitter นะก็เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ Twitter แล้วก็ Instagram ถูกป่ะ <laughs> นะครับพิมพ์ผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ จากนั้นผมก็ลอง console dot writeLine นะฮะออกมาดูดิว่าแชร์ไปยังช่องทางไหนนะครับโอเค เพื่อความสบายตานิดนึงนะครับ ผมจะให้ stack layout เนี่ยใส่ margin ให้ด้วยนะครับ ใส่ margin นิดนึง ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ แล้วรัน อ่ะโอเค ลองแตะที่ปุ่มที่สามนะครับ ปุ่มแชร์ ปุ่มส่งต่อนะ ก็จะมีข้อความขึ้นมาตรง header แบบนี้นะว่าแชร์ แล้วก็มีตัวเลือกก็คือ Face Facebook เอฟ บี นะตามนี้เลยนะครับ เอฟ บี Twitter Instagram นะแล้วมีปุ่มปิด ถ้าแตะมันก็จะทำการปิดลงไปนะครับ แต่ถ้าเลือกแตะที่ เอฟ บี นะครับ มันก็จะส่งข้อความไปยัง <coughs> ในหน้าคอนโซลนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับว่าแชร์ colon แล้วก็ เอฟ บี นะครับถ้าลองเลือก Twitter บ้างนะครับ ที่หน้าจอหน้าต่าง Output ของ Visual Studio นะครับ มันก็จะมีนี่ฮะ มันก็จะมีผลดังนี้นะฮะ แชร์แล้วก็ Twitter นะครับรวมไปถึงปิดด้วยไหมนะฮะ ลองแตะที่ปิดนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลที่มันส่งมายังส่งผ่านไปยังตัวแปร x นะครับนะก็คือข้อความบนปุ่มนะครับนะครับ เราก็สามารถที่จะทำเป็นการแจ้งเตือนก็ได้นะครับ ว่าคุณยังไม่ได้ใส่ username หรือ password อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับนะสำหรับ display alert display action sheet นะครับ ก็มีวิธีการใช้งานแบบเบื้องต้นนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ